มามาพี่น้องกินนำกัน
ไม่ชั่วกัน
กำลังได้กินนี่อะ เอาแคบหมูมาพร้อมตัวนี้
แคบหมูให้ก่อนฟัง จักมันแมวขาบของผู้ใดมา
พอดีเลย
มันมาติดอัน หมามาจับอยู่หั่น
อืม
เป็นปุ่มเลย
มันซื้อมาเทละพวง
ก๋วยจับเป็นหม้อเลยพี่น้อง
ซื้อมาเป็นพวง
บาดเนี่ย
ก๋วยจับ
ค่อยมา
ให้ไปกันกับผม
แมวขาบมันนี่มาแบบกูเอากระสอบไปเมียนมาบ้าน กูได้เอาออกโอ้ยส่วนตัวมันกิน
บอกพระกฐินใส่ไหม
มาได้ก็กินมันนั่น
คือพระกฐินไม่ใช่พระกระเทิน
มันผักต้องไม่หลายลำมันยังบ่เค็ม
ผักได้หลายนี่แม่น เราขนมจีนมาใส่พอดีเลย มันฝนตกนี่ล่ะ ว่าสิปอกกันนี่ใส่ว่าแต่ละ พระกระเทินนายกระถินก็ได้
เพราะว่ามันอยู่กันมันแซ่บ มันหลงเนาะ ยายยาย ฝนตก กบมันหลีห้องเด้อบ่ะ
เลย
เห็นบ่ กบมันห้องโอ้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  บาดนี้อึ่งมันห้องอึ่งอึ่งแบบว่า ย้อนได้ซุมื้อ
ฝนตกแล่นนั่นเก็บของกันจาละวันเลย เอาฝนเอาเห็ดนี่เนาะ
เอาเถอะทั้งฝนทั้งเห็ด
เอาคักเอาเนี่ย เมื่อกี้ยังอากาศดีๆนี่ละคันฝนตกแน่นี่เอาเนี่ย
ว่า
เห็ดออกพี่น้อง
เรื่องโรงเรียนมา
พาไปเก็บเห็ดได้บ่
ตายเสียขา ไปยัง หาหยังไปเอาอยู่ ตายเสียขาแล้วขาไปหาเสียน้ำเขา โอ้ยหน่อยมันเศร้านี่คนมาเอื้อน แล้วคนมาเอื้อนเลยว่าขากันบ่จุ่ม
รู้สึกมันแสบปากก็ได้ยิน
คือละ อะเคยใช้เฮียใช้ โอนละ
มันแสบปากก็อยู่นี่มันแสบปากบ่เผ็ดนะ
ตัวใส่กัน มันบ่ผิด
บ่เผ็ดว่าติโอ้เงือดพ้นกินเผ็ดได้นี่เว้ย
บ่ผิดได้ล่ะ
โอ้น่ะ ตาแสบได้บาดนะ
นั่นปาดผักบุ้งลงไปอีกบาดตัว
มา
กาดตะกะปูน
แม่นอยู่ค่ะตะกะปุ่น
เมื่อนั้นเขาคืออยาก จำกินนั่น ก็ไม่เท่ารถ
ไม่ลำ
เอาสิกินอันนี้ให้เบิ่ง
เอาปุ่มเรื่องกันมา เอาปุ่มกันมา
เนี่ยมันแสบ ผักใส่ผักใส่บ้านข่อยเอิ้นผักใส่บ้านมุเจ้าเอิ้นหยัง
มะละ
ปุ่มบ่บ่บ่
อู้
บ่ขมได้ล้ำบางอันก็ใส่อันนี้ไหม
อืม
ก็ใส่เอามาตั้งแต่บ้านมังทองเนี่ยมันเป็นมะระน้อยมันบ่ขมมันแซ่บ
อืม
มันหันหน่วยมันแบบนี้เนาะมันเจียมมันลวกผักเลยคนกันเจียมเก็บมาเลย
อืมอืมอืม
เก็บมากินกับ
อืม
ไม่เอาขมมัน
เฮ็ดจังได๋ก็บ่คัก
ปุ่ม
จังได๋ก็บ่คักมันบักนาวบ่น่ะมันบักหอยบักหอยโอ้
ปุ่มปุ่มพยปุ่มมา
อืมหอยปุ่มมาพร้อมนะ
ก็หิงเคลียร์ตัวหรอกพี่ก็หิงเคลียร์ว่าเจ๋ง
อืมมันบ่เผ็ด
อืมตำบักหุ่งต้องกินหลายคนสิล่ะ น่ะคนบ่แซ่บล่ะ อืม อ่อนๆนะ
กินได้จ้ะ
อืม
มันก็ผักบุ้งหลายๆยังบ่เค็ม
อืม
มันเด้อกินเมี่ยงบักหุ่งเด้อพี่น้อง
อืมเนี่ยบักหุ่ง
กินเมี่ยงบักหุ่ง
เน้นผักก็สิ
เมี่ยงบักหุ่ง
อ้ำใส่จวนคือนะ
ปากนะ
วันนี้นะคะคลิปนี้น่าเจอมาเอาโต๊ะกินใหญ่ๆคำใหญ่ๆก่อน